พี่เบนเคยได้ยินประโยคที่ว่าบ้านเมืองเนี่ยพอเป็นสุขมาเนิ่นนานก็จะเป็นศึกเป็นศึกมาเนิ่นนานก็จะเป็นสุขไหมครับ
เคยได้ยินสิคะมันเป็นประโยคสุดคลาสสิกของสามก๊กเลยนะเนี่ย
อืมใช่ครับพี่เบนได้ยินประโยคนี้ครั้งแรกเนี่ยตอนเรียนภาษาจีนหรือภาษาไทยครับ
เอ่อยังไม่ได้เรียนจีนตอนที่อยู่เมืองไทยเพราะได้ยินจากตอนที่ดูซีรีส์เรื่องสามก๊กในประเทศไทย
อืม ครับ จริงๆในประเทศไทยเนี่ยใครที่เคยอ่านสามก๊กเนี่ยจะคุ้นกับประโยคนี้มากเลย
อืม
นะครับแล้วพี่เบนแปลกใจไหมครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันอยู่ที่นี่
นั่นน่ะสิคะวันนี้เรามาอยู่ที่วัดนะ
ใช่แถมมาคุยกันเรื่องสามก๊กอีก
มันมันเกี่ยวกันเหรอ
<laughs> จริงๆเนี่ยครับที่วัดเนี้ยมีหลักฐานที่บอกว่าคนไทยนะครับหรือว่าวัดไทยเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กฝังฝากฝังเอาไว้เนี่ยตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้ว
แสดงว่าในวัดนี้ต้องมีอะไรให้เราได้ไปค้นหา
ใช่ครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปหาที่ร่มๆนั่งคุยกันก่อน
อ่าได้เลยค่ะ คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักสามก๊กผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือแม้กระทั่งเกม
ครับแล้วแหล่งข้อมูลแรกที่พี่เบนเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กเนี่ยนะครับที่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยพี่เบนเห็นจากไหนครับ
อืม อืม พี่เห็นในบทเรียน
อืมแล้วพี่เบน
บทเรียนภาษาไทยด้วยนะ
อ่าใช่ฮะแล้วพี่เบนแปลกใจไหมฮะว่าบทเรียนภาษาไทยแท้ๆแต่ว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนหรือเรียกได้ว่านิยายจีนเรื่องสามก๊ก
อ่า เออจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนเรียนเนี่ยไม่ได้แปลกใจมากแต่พอได้คิดทบทวนอะไรกลับไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าแปลกเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบทเรียนเรื่องสามก๊กมันไปอยู่ในส่วนของวรรณกรรมมันไม่ได้อยู่ในส่วนของประวัติศาสตร์อืม
ครับจริงๆมันเกี่ยวข้องกับที่มาที่ไปของการแปลสามก๊กอยู่เหมือนกันต้องบอกว่า
อืม
นิยายสามก๊กเนี่ยถูกแปลเป็นภาษาไทยมานานมากแล้วนะครับแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างของการใช้ภาษาที่งดงาม นะครับเพราะฉะนั้นในบทเรียนของแต่ละยุคสมัยเนี่ยมันก็จะมีการเอาตอนบางตอนของสามก๊กเนี่ยมาใส่ลงในแบบเรียนภาษาไทยนะครับอย่างเช่นตอนผมกับพี่เบนเนี่ย
อืม อืม อืม
เรียนกันก็จะเรียนตอนจูล่งฝ่าทัพรับอาเปา
ฝ่าทัพรับอาเตาใช่
แต่ถ้าเกิดว่าพี่เบนไปถามเด็กรุ่นใหม่
อ่า
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีตอนนี้แต่ว่าจะเป็นตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ แต่ถ้าพี่เบนไปถามกับผู้ใหญ่ที่อายุมาน่าจะเรียนมัธยมเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ อือหือ อืม
ก็จะเรียนตอนโจโฉแตกทัพเรือที่เอามาทำเป็นหนังโด่งดังกันอยู่นั่นแหละครับ
อืม อ่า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 แล้วสามก๊กแปลครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ถ้าเอาตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมีทำการแปลสามก๊กซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าประเทศไทยเรียกว่าสยามอยู่นะครับสยามประเทศเนี่ยแปลสามก๊กครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งเแปดศูนย์สอง
อ๋ออืมอืมอืม โอ้ก็สองร้อยกว่าปีก่อนแล้วสิ
ใช่ครับ ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับช่วงนั้นเนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยผ่านสงครามที่ก่อตั้งประเทศขึ้นมา
อืม คือ สงครามเพิ่งจบเพิ่งก่อตั้งบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีวิกฤตที่อาจจะโดนต่างชาติยึดประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เข้ามาอ่า
เพราะฉะนั้นรัชกาลที่หนึ่งท่านก็ทรงมีดำริว่า อยากให้แปลหนังสือที่เป็นความรู้จากต่างประเทศเข้ามา
อืมอืม
ทีนี้ต่างประเทศในยุค สองร้อย กว่าปีก่อนเนี่ยประเทศไทยจะค่อนข้างจะสนิทกับประเทศจีนนะครับคุ้นเคยกับวัฒนธรรมจีนนะครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากนะครับก็จะรู้เรื่องสามก๊กว่า
อืม
เอ้ย มันเป็นนิยายที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ตอนช่วงศึกสงคราม
อืม
กับตอนช่วงสร้างประเทศ
อืม
นะครับ เนื้อหาที่แปลในตอนนั้นเนี่ยมีทั้งเรื่องไซฮั่นนะครับ ซึ่งมาจากเรื่องซีฮั่นทงสูเหยียนยี่ของจีน
อืม อืม
แล้วก็สามก๊ก
อืม
ซึ่งมาจากเรื่องซานกัวเหยียนยี่
อืม
และจริงๆก็มีของประเทศอื่นด้วยนะครับ มีของมอญแล้วก็ของพม่า อย่างของพม่านี่ก็แปลพิชัยสงครามของพม่ามาด้วย
อืม อืม
ก็จะเห็นได้ว่าการแปลชุดนี้มันมีเจตนานะครับ หรือมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพลเรือน หรือว่าทางด้านทหารเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ช่วงที่เกิดศึกสงคราม ช่วงที่สร้างชาติ
แล้วอย่างนี้เวลาแปลเข้ามาเนี่ยมันใช้วิธีการแปลแบบไหนอะคะ
พูดถึงการแปล สองร้อย กว่าปีก่อนนะครับ
อืม
มันจะไม่ได้แปลเหมือนสมัยนี้ แล้วสิ่งใดก็ตามที่เป็นวัฒนธรรมจากภายนอกเนี่ยจะมาปักหลักลงรากฐานเนี่ยมันก็จะต้องมีความเป็นท้องถิ่น
มันต้องปรับให้เข้ากับท้องถิ่นนั้นๆ
ใช่ครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันเห็นได้จากการแปลสามก๊ก
อืม
เพราะว่าการแปลนิยายสามก๊กในครั้งแรกเนี่ยแปลเป็นวิธีแปลเพื่อให้ได้รับรู้เรื่องราวแหละแน่นอน
อืม อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามีรายละเอียดส่วนไหนที่คนไทยอาจจะงงนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความรับรู้ของคนไทย
อืมอืมอืม อืม
อย่างเช่น ตอนเล่าปี่กวนอูเตียวหุยสาบานในสวนท้อที่เป็นที่รู้จักกันในฉบับนิยายนะครับของไทยจะแปลว่าเป็นการสาบานในสวนดอกยี่โถ ซึ่งดอกยี่โถคือดอกไม้ที่คนไทยรู้จักนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าคนจีนก็จะไม่ค่อยรู้จัก
อ่าอ่าอ่า
คนจีนจะไปรู้จักดอกท้อใช่ไหมฮะแล้วก็ต้นฉบับเป็นดอกท้อนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยแหละครับจึงทำให้สามก๊กเวอร์ชั่นที่เป็นการแปลภาษาไทยเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจในตัวของมันเอง
อ่าอ่า อืม อืมแต่ว่าตัวแกนหลักไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร
ครับ
อืมแล้วเขาแปลกันยังไงคะแปลเป็นประโยคต่อประโยคหรือว่าแปลกันแบบไหนอะ
จริงๆเขาใช้ทีมของคนจีนนะครับที่เข้าใจว่าอาจจะมารับราชการหรือมาช่วยราชการในเมืองไทยที่พอรู้ภาษาไทย
อืมอืมอืม อืม
แปลออกมาแล้วผู้แปลที่เป็นคนไทยก็จะมีหน้าที่เกลาภาษาตัวนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันจะไม่ทำให้การแปลเนี่ยเป็นเป็นการแปลประโยคต่อประโยค
จริงๆแล้วมันพี่จำได้ว่าตอนที่พี่เรียนเกี่ยวกับการแปลเนี่ย สามก๊กก็เป็นวรรณกรรมบทหนึ่งที่อาจารย์ที่อยู่ในวงการการแปลมักจะยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับสามก๊กเนี่ยถือว่าเป็นวรรณกรรมชิ้นหนึ่งที่เป็นวรรณกรรมชิ้นเอกของเมืองไทยถึงได้บรรจุอยู่ในแบบเรียนภาษาไทยเนี่ยแหละครับ
บ่อยๆ อืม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 ที่มันมีการแปลสามก๊กมามากมายเนี่ยพี่อยากรู้จังเลยว่ายุทธพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยมีการนำมาใช้ในไทยบ้างไหม
จริงๆตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแปล
อืม
นิยายสามก๊กนะครับในพงศาวดารของไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันและก็หลายเรื่องราวก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจอย่างตอนสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านยังไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วเฝ้าเมืองพิษณุโลกอยู่ก็จะมีการใช้กลอุบาย
อืม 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 อืม
ขงเบ้งดีดพินลวงสุมาอี้นะครับหรือว่ากลเมืองว่าง
อืม อืม
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นในภาพสลักที่เรากำลังจะไปดูกัน
โอเค
นะครับแล้วก็อย่างสมัยพระเจ้าตากสินก็จะมีการใช้อุบายทุบหม้อจมเรือ
อือฮึ อ่าฮะ
นะครับซึ่งอันนี้มันจะไม่ได้เป็นอุบายในสามก๊กแต่จะจะเป็นอุบายในไซฮั่นนะครับหรือว่าซีฮั่นทงสูเหยียนยี่
อ่าฮะ อ๋ อ
ซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญที่บังเอิญใช้กลยุทธ์คล้ายกันหรือว่าเป็นการศึกษาจากใน
แล้ว
เรื่องราวของไซฮั่น
แล้วก็ปรับเอามาใช้ในนี้อืม
ใช่ครับซึ่ง อันนี้ก็ไม่ชัดเจนแต่เดี๋ยวเรา
อืมอืม
ไปเดินดูกันทุกคนจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่าที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นยังไง
อืม อ่ะโอเคค่ะ
นะครับ
อืมที่พี่เดินดูเนี่ยที่เนี่ยจะมีภาพสลักนูนต่ำเรื่องของสามก๊กค่อนข้างเยอะทำไม วัดของไทยถึงมีภาพสลักนูนต่ำพวกนี้อยู่ในนี้เยอะขนาดนี้อะค่ะ
เข้าใจว่าก็เป็นเรื่องของยุคสมัยนะครับในยุคนั้นเนี่ยความนิยมในวัดที่ตกแต่งสไตล์จีนเนี่ยมีเยอะขึ้นแล้วก็การตกแต่งก็เอาของที่มาจากเมืองจีนเนี่ยมาตกแต่ง
อือฮึ อืม อืม
จริงๆแล้วยังมีอีกมากนะครับวัดบางวัดเอาเป็นภาพวาด
อืม
นะครับวัดอย่างวัดนี้ก็เป็นภาพหินสลักนูนต่ำแต่ก็ณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะดูภาพหินสลักนูนต่ำเกี่ยวกับสามก๊กภายในวัดที่จากสมัยก่อนนะครับก็มีแต่วัดนี้วัดเดียวเท่านั้น
เพราะตอนนี้เหลือที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวครับ
อืม เฮ้ย
อย่างภาพนี้นะครับที่เห็นก็คือเป็นตอนที่ขงเบ้งดีดพินลวงสุมาอี้ในนี้ก็เขียนไว้เป็นภาพขงเบ้งดีดพินลวงสุมาอี้ซึ่งรูปสลักหินพวกนี้มัน มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับเข้าใจว่าเป็นฝีมือช่างจีนแล้วก็นำเข้ามาแล้วก็มาประดับตกแต่งที่นี่ปกติในวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีภาพสลักหรือมีภาพวาดจิตรกรรมเนี่ยก็จะเป็นภาพวาดของพระพุทธเจ้าถูกไหมฮะหรือว่าพุทธชาดกอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราให้เห็นว่าเออในวัดเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องสามก๊กอยู่
อืม ใช่ อืมภาพนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่ครับคือเนื่องจากอยู่ในวัดมานานมากนะครับบางภาพก็จะสลักมองไม่เห็น
อืม
ภาพว่าเป็นเรื่องราวของอะไรกันแน่จริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนชาวจีนทั้งหลายมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับสามก๊กแล้วก็สนใจวัดนี้เนี่ยลองมาดูแล้วมาช่วยดูก็ได้ฮะว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วภาพพวกนี้ อาจจะมีหลายคนดูออกก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าแกะกันดีๆแต่อันนี้อาจจะดูอยู่ในสภาพที่ยากนิดนึง
อ๋อ อืม
นะครับบางภาพก็ดูเหมือนไม่ได้ชำรุดนะแต่ว่ามันอาจจะเดาไม่ได้ว่าเป็นเหตุการณ์ตอนไหนกันแน่เพราะไม่ได้มีคำอธิบายเอาไว้แต่เป็นภาพเหตุการณ์เฉยๆ
เรามีภาพที่ อ่า อันนี้ก็มีอีกภาพหนึ่งนะ
ใช่ครับเป็นภาพตอนม้าเฉียวไล่ล่าโจโฉเข้าทูอุ้มโจโฉหนีลงเรือเป็นเหตุการณ์ตอนหนึ่งในสามก๊กที่โจโฉเสียท่าม้าเฉียว อันนี้ก็ภาพชำรุด
ภาพชำรุดอ๋อ
ภาพทั้งหมดในนี้มันมีทั้งหมดยี่สิบสองภาพนะครับแต่ว่าที่จะแกะออกมาได้ว่าเป็นภาพเหตุการณ์ตอนไหนเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่สิบห้าภาพเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
นี่ภาพตอนกวนอูปล่อยโจโฉตอนนี้โด่งดังมาก
อ๋อ
นะครับ
อันนี้จะเป็นตอนที่ปล่อยโจโฉเพื่อตอบแทนบุญคุณ
ใช่ครับ
จะได้ไม่ติดค้างกัน
เป็นเหตุการณ์หลังศึกผาแดงหรือว่าศึกชื่อปี้ที่เอามาทำภาพยนตร์กันโจโฉพ่ายแพ้หนีไประหว่างทางที่ฮัวหยงเต้าแล้วก็ไปเจอกวนอูแล้วกวนอูก็ปล่อยโจโฉไป
อืม ใช่ อืม อืม อือหือ
อ่าอันนี้ก็เป็นตอนเด็ดอีกตอนหนึ่งนะครับตอน
ลิโป้ฮะ
ลิโป้ยิงธนูห้ามทัพอ้วนสุดตอนนั้นที่อ้วนสุดกับ
อ่า
เล่าปี่จะรบกันแล้วก็ลิโป้ เพื่อให้สองฝ่ายนี้ไม่รบกันก็บอกว่าจะยิงธนูถ้าเกิดว่าโดนปลายทวนก็ไม่ต้องรบกันนี่ตอนนี้ ตอนนี้โด่งดังมากนะครับจูล่งฝ่าทัพรับอาเตา
อืม อ่าตอนนี้เป็นตอนที่อยู่ในบทเรียนภาษาไทยของรุ่นเรา อันนี้น่าจะเป็นจูล่ง
ใช่ครับน่าจะใช่
นี่น่าจะเป็นจูล่งเพราะจูล่งกำลัง ขี่ม้า
เอ๊ะไม่แน่นะนี่อาจจะเป็นจูล่งก็ได้
เนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยจูล่ง
ครับ
อืม
หน้าตาหล่อเหลาที่สุด
ถูกดูหน้าตาดูดี
อันนี้ก็ตอนเล่าปี่กวนอูเตียวหุยสู้ลิโป้นะครับ
อืม
ภาษาจีนชื่อซานยิงจ้านหลี่ปู้นี่น่าจะเป็นเตียวหุยกวนอูแล้วก็เล่าปี่
กับประโยคที่ว่าอ่านสามก๊กสามจบครบไม่ได้เนี่ย มันเป็นอุปสรรคต่อ อ่าให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่า เข้าถึงสามก๊กได้ยากหรือเปล่าคะ
ต้องถามกับพี่ว่าพี่เคยได้ยินคนจีนพูดแบบนี้บ้างไหมครับว่าอ่านสามก๊กจบสามรอบครบไม่ได้
ไม่เคยได้ยินในภาษาจีนนะจะได้ยินอยู่ในแค่ในภาษาไทยภาษาจีนน่ะจะมีคำพูดอื่นที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ต้องไม่อ่านสามก๊กเด็กต้องไม่อ่านซีโหยวจี้
ใจอิ๋ว
ไซอิ๋วหรือว่าผู้หญิงต้องไม่อ่านหงหลงเมิ่งหรือว่าความรักในหอแดง
อ่า
แล้วก็ผู้ชายไม่ควรจะอ่านร้อยแปดวีรบุรุษเขาเหลียงซานอะไรแบบนี้
ใช่ครับจริงๆคำว่าอ่านสามก๊กจบสามรอบครบไม่ได้เนี่ยในประเทศไทยผมยังรู้สึกว่ามันทำให้คนอยากอ่านสามก๊กเข้าไปอีกเพราะว่าคนไหนก็ตามที่อยากรู้กลอุบาย
อืม อืม
หรืออยากรู้จัก ข้างในจิตใจคนว่ามีความเจ้าเล่ห์กิ้งก่อหรือว่ามีคุณธรรมอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมาอ่านสามก๊ก
สามก๊กฉบับแรกที่พี่รู้จักคือ ฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนแล้วเป็นฉบับที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากสำหรับคนไทยแต่พี่ก็อ่านฉบับนี้นะ
ครับ
ปรากฏว่าไปคุยกับคนจีนไม่รู้เรื่อง
อ๋อใช่นั่นเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกครับประวัติศาสตร์การแปลของนิยายสามก๊กเนี่ยมันมีมาตั้งสองร้อยกว่าปีแล้ว
อืม อืม
สมัยนั้นเราก็ยังไม่รู้จักภาษาจีนที่เป็นผู่ทงฮว่าเนาะ
อืมอืมอืม
หรือว่าประเทศจีนเองก็ยังไม่ได้ตั้งมาตรฐานว่าภาษาที่ใช้ทั่วโลกเนี่ย
ยังไม่ได้รวบรวมออกมา
ที่เป็นภาษาจีนกลางนะครับภาษาจีนมาตรฐานจะเป็นภาษาผู่ทงฮัว
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้บุคลากรที่มีอยู่ในเมืองไทยที่เป็นคนจีนที่รู้ภาษาไทย
อืม อืม
บ้างซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรที่เป็นคนฮกเกี้ยน
อืมเพราะสมัยนั้นคนฮกเกี้ยนเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
เขาก็จะใช้สำเนียงหมิ่นหนาน ใช่ครับซึ่ง
อืม
ผลก็คือทีมแปลเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคนแปลเป็นคนฮกเกี้ยนแปลเป็นไทยแล้วก็เอามาเกลาอีกที
อืม
มันก็มีความขลุกขลักอยู่บ้างตรงที่ว่าคนแปลบางทีก็ไม่ได้มีเวลาว่างตลอดเวลาเพราะนั้นแม้แต่ชื่อคนคนเดียวกันเนี่ยสำเนียงหมิ่นหนานในแต่ละท้องถิ่นออกเสียงไม่เหมือนกันมันก็จะมีการแปลเป็นคนละคนกันนะครับอันนี้ก็เป็นความยากลำบากของสมัยนั้นซึ่ง
อืม อ๋อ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  อืม
ในสองร้อยกว่าปีที่แล้วมันก็มีเงื่อนไขจำกัดประมาณนี้นะครับไม่เหมือนสมัยนี้
อืม อืมอืมอืม
ฮะ
อย่างที่พี่รู้สึกเลยเนี่ย ชื่อหลายๆชื่อชื่อของตัวละครหลายชื่ออ่ะเอ่อพอเวลาไปพูดกับคนจีนเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ใช่คือผมเคยได้ยินล่ามท่านหนึ่งนะครับที่ไปกับนักการเมืองไทย
อืม
แล้ว นักการเมืองไทยไป ที่ประเทศจีนก็พยายามจะพูดคุยกับนักการเมืองทางจีนให้รู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้น
อืม อืม
เขาก็จะยกเรื่องสามก๊กเพราะคิดว่าเอ้ยคนไทยรู้จักสามก๊กว่าเป็นนิยายของจีน
อืม
คนจีนต้องรู้จักแน่นอนก็จะพูดเรื่องโอโจโฉเล่าปีกวนอู
อืม อ่า
ปรากฏทางฝั่งจีนก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าตัวละครพวกนี้เขารับรู้แต่เป็นในสำเนียงจีนกลาง
งง อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะนั้นมันก็จะแบบเหมือนไม่ได้ผลน่ะ <laughs> คือ
อ่า
คนไทยพูดเรื่องสามก๊กที่คิดว่าคนจีนรู้เรื่องแต่คนจีนกลับไม่รู้เรื่องแต่จริงๆว่าไปมันก็จะมีบางคำที่เรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันนะครับอย่างแม้แต่คำว่าเรื่องสามก๊กภาษาจีนก็ใช้คำว่าซ่านกัว
อืมอืม อือหือ อืมอืม
ซึ่งจริงๆสามกับซันเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันอืมก็
กัวกับก๊กเนี่ยก็ใกล้เคียงกันซึ่งจริงๆคำว่าก๊กในภาษาไทยเนี่ยก็รับอิทธิพลมาจากคำว่ากัวในภาษาจีนและจริงๆก็มีอีกหลายคำที่รับอิทธิพลนี้มาอย่างเช่นคำอย่างเช่นคำว่าหวางหรือคำว่าอ๋องนะครับในสำเนียงที่คนไทยรู้จักกัน
ก็ก็ใกล้เคียงกัน อืมอืม อืม อืม
ส่วนคำว่าหวงตี้ก็กลายเป็นคำว่าฮ่องเต้
ฮ่องเต้อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอิทธิพลที่เมืองไทยอะครับเรารับหลายภาษาแล้วก็รับมาตั้งแต่เนิ่นนานละมันก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม รับจากภาษา อืม อืมอืม อืมนั่นนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยเรารับวัฒนธรรมจีนเข้ามาแล้วไปเรียนเมืองจีนต่อเนี่ย เราจะมักจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสิ่งที่เราเรียน สิ่งที่เรารู้มากับกับคนจีนเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันอืม
ใช่ครับมันก็ต้องมีการปรับตัวกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าพูดถึงบุคคลในสามก๊กเนี่ยชื่อบางชื่อมันก็จะพอจะคุ้นกันบ้างว่าเอ๊ะพอมันแปลงเป็นภาษาจีนกลางแล้วมันพอเดาได้เช่น
อืม พอมันเดาได้ อืม
เล่าปี่หลิวเป้ย นะครับหรือว่ากวนอูกวนหยู่นะครับ
อืม อันเนี้ยอันเนี้ยใกล้เคียงมาก
หรือแม้กระทั่งผมจูเก๋อเลี่ยงกับจูกัดเหลียงก็ก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจางเฟยแล้วเปลี่ยนไปเป็นเตียวหุย
อืม เตียวหุย อันนี้ไม่ใกล้เลย <laughs> อันนี้เดายังไงก็เดาไม่ออก
อันนี้ <laughs> ใช่ครับหรือว่า จางเหอเป็นเตียวครับเงี้ยมันจะแบบ
เอออันนี้เดาไม่ออกจริงๆอืม
เดายากใช่ครับมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ที่จริงมันก็เป็นความสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม สามก๊กนะมีการแปลอยู่หลายฉบับ อย่างอ๋องเองอ๋องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องสามก๊กในคนหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะ
โอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> เรียกว่ารู้จักดีมากกว่าพี่เยอะอ่ะเออสามก๊กเนี่ยมันมีการแปลหลังจากนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีอยู่หลายฉบับทีเดียวแล้วก็ฉบับที่ดังๆเนี่ยจริงๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นฉบับที่แปลมานานพอสมควร
อืมแล้วมันมีฉบับไหนบ้างคะที่เขาแปลเป็นสำนวนภาษาจีนกลาง
ครับ ในสมัยใหม่นี้มีบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเพียงแต่ว่าหลังจากที่เรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กเข้ามาในรูปแบบของภาพยนตร์หรือรูปแบบของซีรีส์นะครับ
อืม อืม
มันก็จะมีตัวละครบางตัวที่เพิ่มเข้ามามีมากกว่าเดิมในสามก๊กที่ฉบับแปลไทยโดยเจ้าพระยาพระคลังหน
อืม
ซึ่งตรงส่วนนี้มันทำให้ทางทีมงานหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ตัวละครที่มีสำเนียงจีนกลางเนี่ยเข้ามาแทรกแต่ยังไงก็ดีเนี่ยคนดูก็จะคุ้นชินกับ
อืม
สำเนียงจีนฮกเกี้ยนมากกว่าในตัวละครหลักๆที่เขารู้จักกันอยู่แล้ว
อืมถ้าอย่างนี้พี่เข้าใจอย่างนี้ได้ไหมคะมันจะมีบางตัวที่แม้จะแทร่เดียวกัน แต่ถูกแปลกันคนละอย่าง
ใช่ครับแล้วก็มีบางทีก็ คือเนื่องจากภาษาจีนที่เป็นสำเนียงหมิ่นหนานเนี่ยในประเทศไทยตอนทุกวันนี้เราก็หาคนที่พูดสำเนียงนี้น้อยนะครับบางทีก็มีการแปลแบบลักลั่นคือ
อืมอืม พูดกัน น้อยใช่ อืม
แซ่อาจจะเป็นแซ่สำเนียงหมิ่นหนานแต่ชื่อข้างหลังเป็นสำเนียงจีนกลาง
หรือว่าบางทีแทรกเป็นหมิ่นหนานอ่าบางอาจจะแทรกสำเนียงสำเนียงแต้จิ๋วเข้าไปด้วย
อะไรอย่างนั้น
ฉบับไหนบ้างอะคะที่เรียกว่าได้รับความนิยม
โอ้มีฉบับวณิพกนะครับฉบับนี้จะแปลจากภาษาอังกฤษ
อืม
นะครับซึ่งไม่ได้แปลเต็มทั้งเรื่องแต่แปลเป็นตัวละครเป็นบุคคลบุคคล
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งมีบางฉบับที่อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นคนเขียนเองด้วยซ้ำ
อืม เขียนเองไม่ได้แปลเหรอคะเขียนเอง
ใช่คือหมายถึงว่าเขียนเขียนแบบที่ว่าเรียบเรียงเรื่องราวขึ้นใหม่หรือใส่บทวิเคราะห์เข้าไป
อ๋อ
นะครับซึ่งฉบับนั้นเนี่ยก็จะมีเอ่อเรื่องของโจโฉนายกตลอดกาลสามก๊กฉบับนายทุนซึ่งเขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยในปีประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ
อือหือ อืม อืม ก็ประมาณสี่สิบกว่าปีก่อน
ใช่ครับ
อืมก็อันอันเนี้ยเป็นฉบับที่ต้องบอกว่าดังมากในยุคหนึ่ง
ครับเพราะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านเป็นปราชญ์เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนักเขียน
อืม อืม
นะครับมีความสามารถมาก
อืม
ท่านเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหงโหลเมิ่งของเมืองไทยก็คือเรื่องสี่แผ่นดิน
อืม อืม
นะครับ และฝีมือในการเขียนของท่านเนี่ยท่านเขียนได้อย่างเรียกว่า ละเอียดละออนะครับแล้วก็ในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันแฝงนัยยะทางการเมืองเอาไว้
อืมอืมอืม อืม
ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับเรื่องโจโฉนายกตลอดกาลที่ท่านเขียนกับเรื่อง สามก๊กฉบับนายทุนเนี่ยก็เป็นการสื่อ ความเห็นทางการเมืองออกมาผ่านวรรณกรรม
อืม
ก็เป็นการใช้วรรณกรรมเนี่ย แสดงความคิดหรือว่าประกาศความคิดทางการเมืองออกมา
ทางการเมือง อืม
ซึ่งเราต้องรู้ว่าขนาดนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยยังเขียนเรื่องเกี่ยวกับสามก๊กเพราะฉะนั้นมันก็แสดงว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กเนี่ยมันผูกพันกับประเทศไทย
แสดงว่าจริงๆแล้วว่า ยาวนานฝังรากลึก
ใช่ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเขียนออกมาคนก็พอรับรู้ได้
อืม อืม
รวมถึงหนังหรือภาพยนตร์ในทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหนังเกี่ยวกับสามก๊กหรือว่าเป็นนิยายเกี่ยวกับสามก๊กเนี่ย
ได้รับความนิยมนะ
ก็จะมี ฐานแฟนคลับอยู่นะครับว่ามาออกมาเนี่ยยังไงก็มีคนติดตามอยู่จำนวนหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วนอกจากการเมืองแล้วเนี่ยสามก๊กมันยังสะท้อนอยู่ในเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
จริงๆในเรื่องวรรณกรรมหรือว่าเรื่องศิลปะต่างๆของประเทศไทยก็ซึมซับเรื่องเกี่ยวกับสามก๊กเข้ามาเยอะนะครับอย่างเช่น
อืม อืม
ตอนสมัยก่อนก็จะมีการทำหุ่นกระบอกนะครับเรื่องสามก๊กก็โด่งดังกันในเมืองไทยมาก
อืม อืม
แล้วแม้กระทั่งมีเพลงเกี่ยวกับสามก๊กด้วย
มีเพลงเกี่ยวกับสามก๊กด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นเพลงโบราณถ้าเกิดว่าเปิดใน YouTube ทุกวันนี้ก็ยังเปิดเจอเช่นเพลงเขาเรียกว่าเพลงสมัยก่อนเขาเรียกว่าตับนะครับเป็นเพลงบวกทำนองเขาเรียกว่าตับจูล่งจับตับขงเบ้ง
อ่า อืม
นะครับ
<laughs> งง
เหมือนเหมือนเหมือนไม่เคยได้ยินถูกไหมฮะ
ตับ ใช่ใช่ใช่ไม่เคยได้ยิน
เพราะว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยถูกแต่งขึ้นมาเมื่อเกือบร้อยกว่าปีที่แล้วในสมัยรัชกาลที่สี่
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเปิดฟังดูเนี่ยลักษณะดนตรีหรืออะไรเนี่ยเหมือนดนตรีไทยเดิมในวังในรั้วในวังเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งเเราฟังดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นเพลงไทยๆแต่จริงเนื้อหามันเกี่ยวกับจูล่งเกี่ยวกับขงเบ้ง
จะคำสั่งเอ่ยจิวยี่เอ่ยมีเล่แฝงเอ่ยเอ่ยปากแคลงกลางศึก
อูหลิวหลิวกงแสหลิวกงแสหลิวกงแสกงอูเสียงหลิวเสียงหลิวกงแสกงแสกงแส
พี่ลึกลัน หยุดปัด ใจเอ่ยบางเบาเอ่ยลูกเก่าทันเอ่ยสั่งเจ็ดวันแสนดอก
อูหลิวหลิวกงแส
แล้วทุกวันนี้เนี่ย
หลิวกงแสหลิว
ตัวพวกละครละครซีรีส์หนังเกี่ยวกับสามก๊กก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆเรื่องเกี่ยวกับสามก๊กยังได้รับความนิยมมาตลอดเอ่อมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเอ่อคนไทยเนี่ยชอบสามก๊กมากนะครับ
อืม
คือสามก๊กเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับคือสามก๊กก่อนเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ
อ๋อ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 
ตัวเนี้ย บริษัทที่ไทยนะครับไปติดต่อขอซื้อจากจีนเนี่ยตั้งแต่หนังยังทำไม่เสร็จเลย
โอ้โห
ซึ่งเป็นประเทศแรกที่ไปขอติดต่อซื้อเรื่องสามก๊กมาฉาย
ถือเป็นต่างชาติประเทศแรกที่เข้าไปขอซื้อลิขสิทธิ์เรื่องสามก๊กมาแปลแล้วฉายในประเทศ
ใช่ ใช่ครับ
ของตัวเอง
ครับทางทีมงานที่ทำที่ประเทศจีนรู้สึกแบบดีใจครับว่าเฮ้ยนี่ยังทำไม่เสร็จเลยจะมาขอซื้อกันแล้วเหรอนะครับก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความสนใจในเรื่องสามก๊กมากหรือแม้แต่คนบางคนนะครับในเมืองไทยเขาจะตั้งชื่อลูก
ตะลึง ตะลึง อ่าอ่าอ่า อ๋อชื่อเล่น
ชื่อว่าโจโฉ
ชื่อเล่น
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ชื่อเล่นอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ผมเห็นละครบางเรื่องในทีวีนะครับตัวเอกก็จะชื่อว่าหมอฮูโตแต่จริงๆเนี่ยเขาต้องการจะให้ชื่อเหมือนชื่อ
อ๋อ หัว
ฮัวโตหมอฮัวโตซึ่งก็คือเป็นหมอเหมือนกัน
โฮโตอ่า อืมอืมอืม
เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันกับสามก๊กกับไทยแล้วมันก็จะมีร้านค้าบางร้านนะครับชื่อว่าร้านอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวกวนอู
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าร้านซ่อมรถจิวยี่ร้าน
อ๋อ
ร้านอะไรซุนกวนเนี้ยครับจะมีชื่อเนี้ยอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม อืม
แสดงให้เห็นว่าเออคนไทยกับเรื่องสามก๊กเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ว่าแบบแพร่หลายกันมากมายแต่มันฝังอยู่ลึกๆนะครับ
อืมจากที่คุยกันมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยกับจีนเนี่ยมันเรียกว่าผสมผสานกลมกลืนแทบจะเป็นหนึ่งเดียวกันเราแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ
อืม
มันก็เหมือนกับคำที่ว่าไทยจีนเป็นพี่น้องกันหรือว่าจงไทยอี้เจียชินในเมื่อเราเดินมาถึงวัดนี้แล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราอยากจะเดินชมรอบๆวัดด้วยอยากชมความสวยงามของวัดเพราะตั้งแต่ที่พี่ก้าวเข้ามาเนี่ยพี่รู้สึกว่าวัดเนี้ยแตกต่างจากวัดไทยอื่นพอสมควรเพราะวัดเนี้ยเป็นวัดที่มีศิลปะแบบไทยแล้วก็แบบจีนผสมผสานเข้าอยู่ด้วยกันค่อนข้างมาก
อืม อืม
แต่มันดูไม่แปลกแยกนะมันดูกลมกลืนมาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินชมวัดกันไหมคะ
ใช่ครับดีเลยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บภาพให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ได้เห็นว่าบรรยากาศของวัดนี้เป็นยังไงกันบ้าง
อ่าไปค่ะ
ครับผม
วัดเนี้ยเป็นวัดที่มีศิลปะทั้งแบบไทยและจีนผสมผสานกันอย่างสวยงามมาก
ครับก็เนี่ยครับอย่างดูตัวตึก
อืม
ก็ที่เห็นด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นตึกแบบ
อ่า
ไทยผสมจีนนะครับ
จะเห็นได้ชัดเลยว่านี่เป็นศิลปะแบบจีน
ใช่ครับ
ที่ผสมผสานอยู่ในแบบไทย
ครับ
นะคะดูดูชายคา
ก็จะเป็นชายคาที่สั้นนะครับ
แต่ดูกลมกลืนกับของไทยนะคะ
ใช่ครับตัวกระเบื้องหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องแบบดูแล้วรู้เลยว่าเป็นของจีน
อ๋อศิลปะแบบจีน
แต่สีสันอาจจะแตกต่างกันบ้างหรือข้างหน้านี้นะครับเราก็จะมีรูปปั้นหินที่
อ่าใช่ใช่ อ่า
import มาจากจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาจากจีนเมื่อร้อยหรือสองร้อยปีที่แล้ว
น่าจะสักสองร้อยปีก่อนเนาะ
ครับและบริเวณวัดแถบนี้นะครับในเมืองเก่าของกรุงเทพก็จะมีรูปปั้นแบบนี้ตั้งอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ
อืม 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 นี่เรียกว่าต้องเป็นสวนเหมือนไหมทวารบาลนะคะฝั่งนี้ก็จะมีอีกรูปหนึ่งมีองค์หนึ่ง
ใช่ครับทางเข้าด้านหน้าจะมีสิงโต
มีสิงโต
วางไว้สวยงามทีเดียวมีความละเอียดเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหินนะครับมันจะยังเห็นรายละเอียดอยู่
ที่ค่อนข้างชัดถึงแม้ระยะเวลาจะผ่านมายาวนานมากก็ตาม
อันนี้หน้าตาดูน่าประทับใจมากเลยครับผมชอบมากขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย
อืม ได้
โชะ
มองขึ้นไปมุมสูงนะคะ จะเป็นหน้าบันของพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ใช่ครับการตกแต่งดูสิครับเห็นลายมังกรลายหงส์นะครับถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นพญานาคถูกไหมฮะแต่พอเป็นของจีนเป็นลายมังกรลายหงส์แล้วก็ใช้กระเบื้องนะครับมาตกแต่งเป็นลวดลายก็จะเป็นกระเบื้องจีนนี่แหละครับ
อ่ะใช่ อืม อื
ที่เป็นแจกันเป็นอะไรเงี้ยแต่อันนี้บางบางครั้งก็สั่งผลิตเอาแล้วก็ให้เป็นชิ้นๆสีสันแล้วก็มาแปะเป็นรูปมังกรรูปหงส์แล้วมองไปข้างหลังก็จะเห็นพระปรางนะครับเป็นทรงแบบจริงๆมาจากขอมอีกนี่อันนี้เรียกได้ว่าเนี่ย
ม อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยเขาเรียกว่าเป็น melting pot ของวัฒนธรรมหลายๆชาติ
เป็นจุดหลอมรวมของวัฒนธรรมนานาชาติเลยทีเดียว
ครับผม
อืม
เอาละครับวันนี้เราก็ได้พาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมวัดพิชยญาติการามนะครับซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนที่ผสมผสานกับไทยแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กที่เป็นภาพสลักหินนูนต่ำที่เราได้เห็นกันไปแล้ว
ค่ะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนถ้ามีเวลาเรามาทำบุญที่วัดนี้กันมาทั้งทำบุญและศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ในนี้กันนะคะคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อน
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใจเจียน
เจเจียน